าระวังเด้อบนระเด้อบนงงเด็เออโอ้โอนี่เลยบ่วันี้กหนักบ่มันอิตาแลนก็บัชนี่น้มี่หนาเท่ก้อนี่หกหนาหกแผนมาเอเออเป็นไงดีใจบ่ดีใจเค่่มเออดีใจแค่หุ่มนีตลอดโดยเนาะก็ถือว่า ขึ้นมาอีกรอบนี้นะพ,พี่น้องก็พอดีว่ามีข่าวดีเลยนเนาะไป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 เส้นเนาะเอะตอตจ้าจริจริงไรเนาะเรียบร้อยมันบอกล็อกชนีเลยมันวะเออนี่ดิยพี่น้องเลยอันนี้พันเส้นเลยจะ,ม,ออะ,ะ,ะมือเลยนี่สามมืออ่ะฮะสามมือเลยเนาะามมือเลยทีตัวไรห้องทางเอวเบียงเท่าไดทางไหนทางนั่นบ่ ອ່າໃຫ້ຫ້ອງນ້ອງເດືອນເອີໄປໄປໄປບິປຈດນາອ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องกาบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเย็บซีเบอร์สุขุสุพนเด้อน้องพ่อพี่น้องเอ้ยบโว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องทังพางลาวเนาะอ่าเดีือวบายสิเป็นพ่อแม่พี่น้องทังพางไทยพ่อแม่พี่น้องทั้งต่างประเทศเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยการยินดีต้อนรับเข้าวสุซองของบัจจิตอุทุมพรคือเก่าอีกส่นเคยพี่น้องเอ้ยคือตอนนี้น้องพ่อพี่น้องทางบัจจิตเองเนาะอ่าอยู่ที่ตัวหน้าเฮือนอ่าของทางอือเวียงเพิ่นพี่น้องเอ้ย คือมาหนีน้องพ่อพี่น้องทั้งบาจิตเองเนาะก็ดีมุกดีใจนําทั้งอนาเอื้อยเพิ่นหลายลายน้องพ่อพี่น้องเพราะว่ามีทั้งผู้รักผู้ใหญ่เนาะอ่าทั้งบาแสนเพิ่นพี่น้องเลยให้ทั้งอ่าบาแสนเป็นสะพานบุญให้ก็คืออ่าซื้อเครื่องซื้อของมาแล้วพี่น้องถือว่าหลายเลยอ่าหลายพอสมควรพี่น้องเอ้ยมาหนีก็ได้อ่าเดี๋ยวสิเป็นอีนยงเดี๋ยวทางบาจิตเองสิพาพ่อแม่นพี่รองไปเบิง่งอ่าเบิง่งคร่าวๆคือจะเป็นประเภทพวก ตาก็โล่สีเนี่ยบึงนี่ก็ได้ไปเสนอพ่อพี่น้องเจ็ดในกันพาพ่อแม่พี่น้องไปบึงกันเลยน้องพ่อพี่น้องเิ้เด้อเนาะโอ้ยน้องพ่อพี่น้องเอ้ยกาเต้โดนเนี่ยน้องพ่อพี่น้องอ่าบัดนี้กัพอขึ้นมาอีกบุญเพื่อนของเพื่อนก็สี่เหลี่ยวดีแล้พี่น้องเลยอ่ายังขั้นตอนไหนแล้วเนาะที่ว่าเขึ้นกำลังสี่เหตุดูนี่น้องพ่อพี่น้องที่ว่าโอ้ใหญ่งามเนาะฮะ โอ้ยสบายดีสบายดีโดยโดยโดยอ่ะโอ้เป็นตาเห็นติ๊บแท้นีิเนาะบอดโอ้ดูมันขยันขึ้นทันทีเลยบ่พูดที่ไหนเนาะพูดที่กันเนาะเอออ่าบอสเซนโดยโดยสบายดีสบายดีโอ้ตุ๊บระวังเด้อบอสเซนระวังเด้อร้องสียงร้องยังไ้บ่ด โอ้โหแบนี้เลยบอกว่าน um, okay, ี่หนักบมันก็จะแพนก็่าภานี่หนามีอยู่สแผนหนาเท่าไรก้อนี้หกสิบหนาหกสิบส่แนมาเออกองหนึงสี่ร้อยผู้กองนึงหมปลายอ้วัโอ้มันนักลายแต่อืมอืมจะมีักกันเนาะ พื้นย yeah. okay, okay, so okay. ังบูเ well, พ so exactly. ียงเนาะพื้นพื้นบูเพียงน่ะมันมันติ่งกันลงไปเลยไม่ตมันมันเข้าแขนเหมือนโอ้สายทูงเพื้นนี่ทั้งล้านเพื้นนี่ก็ไกลไกลมาหอดมาถึงจนได้เนาะดีใจได้ก่อนอยูซีโนพูดเลยอยู่ซิโนพูดแล้วจะไไหมจะได้ก็ขึ้นอุ้กอยู่ได้ แต่ว่าสีเข็มไม่ได้สีมาชงบ่ไม่ใช่เนมมาชงที่บาเป็นทวงนะแต่บางีมมาชงกะได้เอารถไทยได้มาเนาะบ่จักเมือใดเนาะสองมือหุ้นเกิดมพ่อเกิพอดีมือหนึ่งแหลมือหนึ่งทำแซนนอนหันเนาะคือบุหิตได้ด้่นบ่สโอ้โหเนาะแะทีหายวิธียุ่งบ่ได้ก็ให้ได้นะบอกดเอ เอานพี่้องกที่ว่ามีจ้านี่มน่ัโล่กิก๊สได้กันยังอีกเป๊ะเลยเนาะก๊สได้กันครับตัวนั้นหาแ๊สหาแ๊สนะแล้วันาด้ทนาดก็มีแมนโอ้มีปูนพ่อมปูนตนึงปูนตหนึ่มาไว้เด้ตัวนึงมีเ้าีซาวอบสาวอเป็นตัเนี่ยตัวนึงาวอ แล้วก็สีพ้อมเนาะแม่สีแม่สีพ้อมสีทาง1นึ่งนะสองพันงเพลงนา่นี่ก็เนาะสมันเป็นสีเข้มเลยนะสีแท้ไม่ใช่ซะคำนวณเพื่อนนา1สิปี10ปี10ปีที่ตั้นตปีเนาะคือคือสีก็ไม่เงื่อนงกัรเงื่อนไปกันหถึงสิบนะหาถึงสิบถึงสิปีไม่ได้จะเริ่มจางนะ โอ้มีเดือนขับเบิ้ลไปถับเบิ้งเรื่อยๆชั้นเลยเป็นครบเพฮไปเรื่อยเนาะเจ้าอย่าลืมอ่าร่างเรื่อยๆนี่ได้มันจังนั่นเด้อโอ้ภาษีนำล่างอยู่เออภาษีเพิ่มเงนบทท้นนี่เนาะภาษีน้ำล่างอยู่ได้ลดน้าวอต้าขี้คายไปอะเยี่ยมขี้ตุ่มปึ๊ดใส่ไปล่างอยู่เออไปถามมึงยุ่ช่างเจ้าของเพื่อนเพื่อนเ่ะโดยโดยโดยเอาเองครับบราน้องเพื่อนได้สบายดีเด้อเนาะ ป้าตัวเป็นยังไงดีใจบ่ดีใจแค่ยวบุ้งเออดีใจแค่ยวบุ้งนี่โดยดีใจป้าเนาะคือว่าขึ้นมาอีกรอบนี่นะผมพี่น้องก็พอดีว่ามีข่าวดีเลยเนาะอ่ามีข่าวดีทั้งเรื่องเฮือนนี่ก็เลื่มงมันนี่บ่ในเรื่องการศาสตรูเออมามาเป็นนังบัดจ่ากะโลเนาะอ่าเบิร์เล็บวันนี้เนาะทั้งสี่ก็มีแหละ ตากะโลูก็มีแล้วพี่รองเลยป้าตัวคือหาบุหินแล้วบันครบเลยได้ในเรื่องเพื้นซานกานเปลี่ยนคนนี้พื้นไฟก็มีบันเลยสร้างต่อเลยพ่กสร้างตากะโลูนี่โมต่อเลยไม่ต้องปูแ้เนาะโมแน่นบ่บ่ต่อเนาะปูอย่างเดียวเลยเนาะเออเชื่อเชื่อใต่ตจะนี้โบเทียงตดีวนี้เนาะโอ้โด้วยดย้วยพี่รองเลยบานพับบานประตูนี่เรียบร้อยเนาะ ແລະເບິ່ງແລ້ວພິລາໄປຫນາດຽວຊິອ່າພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງອ່າ FC ເຂົ້າໄປເບິ່ງທາງໃນແຕ່ວ່າໂຕນີ້ກປຈັຍັງບທແແບດືບໍນນບເລມລນາບກ່ນຊບກອ ไอ้ชาวามันเลือกะบงยากดอกเมื่อลงแค่นั้นแหละบอ้าคิดว่าเพื่นยสีางไหมลงมาสักหแล้วคิดว uh ่าเอากายมาอยู่ไหนะนมบงดีๆวซน

ลายคนลายคนลูมันได้ตัวนี้ได้นี่ได้อดีแล้วเนาะคันบุลูมันนี่เปื้อนเอราะผมเป็นแค่ที่เหล่าเพื่อนบ้านเพื่อนนะคืพฝุ่นมองไงที่บ้านเขาปันใดเอาอีกได้บูชิดเลยมันมีฝุ่นสิฝุ่นครับบปันใดผมคือบ้านเขาบ้านเขานี่โอ้ยเพื่อนอยเห็นปุ๋ให้ทางเพื่อนนะเห็นเต็มเลยไปบ่กคอยมาดอกเต็มเต็มฮะไมแล้วยังเจียบไปยังน่ะโอ้และสถานก็ดีใจดิ นี้ก็จะเป็นอ่าหัวบันไดน้องพี่น้องทางบันไดเนาะเออไปสนองพอี่น้องเอ้าน้องเดินอ่าพาไอ้เข้าไปนี่เนาะบ่แเข้าไปเบิ่งได้บ่ยังบ่ได้เข้าเบิ่งข้างในเบ่จินน่ะพอเข้าเบิ่งนี่เด้อเอออืมไปๆๆสีเนาะเออตป็นจิงได้เนาะ Ừ. Ờ. đi bọn mình bỏ loại chân đi lên mình vào đi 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 này đi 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 thằng này đi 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 ออมาแล้วเนาะก็ถือว่าหุ่นเนาะค่ะก็ดีพิ่นบุกมื้อนี้เล่นี่เนาะเบิ่งนี่แม่นบอ่อืมพี่น้องไอ้เป็นยังอันน่ะเปียกอยู่เนาะหรือว่ากว้งเติมนึงได้พี่น้องเอ้ยหุน่นเนาะเปิดเลยขยประตูทางนี้พี่น้องเอ้ยอ่าเปิดหับลมเนาะงพอพี่น้องโอ้ทั้งเจแบบนี้เพออิ่นมะื้อนี้เนาะนี่เนาะ เออดูด oh, ูดูเอ oh, oh, oui. ้าน้องเด็ดมามามาห้องนี่บันทึกเป็นยังไงอันนี้คือปักไพรอ่าปักไพรที่พยัญจ์ชีเก้ขายมาอยู่พี่น้องตัวนี้ป้าตัวอันนี้ห้องเอี้ยงเนาะป้าตัวกลวงอยู่ đây นะป้าตัวพี่น้องไหยแจ้งคักปัญจ์พี่น้องเงยพุ่นเนาะพุ่น ขาทาเขาทาเนาะคักดีพี่น้องเอ้ยเออคึกกวงเนาะกวงๆพี่น้องเอ้ยอืมมาๆๆๆอ่านั่นแหละพี่น้องเอ้ยมาทนี้ก็จะเป็นเพื่อนครัวเนาะเพ่นครัวนี่ือสิตออกครั้งนี้พี่น้องต้องได้เฮ็ดบันไดเนาะอ่าเฮาบ่ได้ข้นสูงแีพี่น้องเพราะว่ามันคือสิอ่าเืองด้เนาะอตอีกักนอยเฮ็ดบันไดลงไปนี่งามเลยพี่น้องเอ้ย อ่าชูเนาะพุ่นเลยพุ่นพี่น้องเอ้พุ่นเนาะอ่าโตข้างนั้นข้างนั่นเป็นนาเกาะพี่น้องเอ้ข้างนั้นข้างนี้ต้องเพชรห้องน้ำเนาะน้องเนาะงมันบ่คือได้เข้ามาห้องน้ำทางนี้เนาะอ่าเฮือนครัวทางนั้นก็ถือว่าอ่ะขักดยูไปใส่ไปออกข้างนอกนอกบ้านนี้ก็ได้อ่าโตเนาะพี่น้องเอขักดีเนาะ Nó Hôn Lộp được mày À đây rồi Hãy thăng nông nông kia đi Ba Bà... đi Mưa này bò Hãy subscribe cho kênh Ghiền เขาเขาบ้านพักการนต์มวิบ้านพักการมันวิ่าแยงแล้วเจ้าเลี้ยวขาเลียวขาอดพลพรมันหอดซาแยอยู่อันตะเลีวายันมีคำศิลุ่ยเลยเลี้ยวขวาเ้ยวเลียวขวา้ามอเี่อกเสบค่วย้วานมบกบ่านมืมันใจทังเก่าก็ได้อีกเป็นยังเนาะ พิท่านมีะทอไงปทองไงเลยครับมีเจ้าก็เคยมาส่งเครื่องอยู่พนมพรเราวะบอกรถคันนี้นะต้นนี้มันมาตลอดนะพนมพรแต่ว่าคนขับมันชิบคนนมากตัดเครน่อรืองไปเลยไปดองเลย

บ่อบ่ท่อบ่แซนบ่่อบ่แม่นบ่50สิโจบาดนี้แหละครับ่ทวนลงไปนี่ได้ไปเลยไปเห็นอยู่ใครนี่ออไยไพี้งเอยคือัอ่าแน่นี่แหละเนาะอ่าดีใจอ่านําเพิ่นปาตเอ้ยคมันเนาะอ่าคมันก็ถือว่า ่่าากรนนีะคถือว่าเติมนึงได้โน้ยก็อ๋อลายได้พิดองเลยถือว่าทั้งสีถ้าสีเข้าไปนี่ก็ถือว่าสำเร็จแล้วเนาะในแต่ว่าเฮาก็ค่าขายอ่าไงเมื่อเอาบัณนี้เนาะอ่าแนวใดถือว่ามันอ่าสีโตเนาะอือคือว่าได้พน้องเอลยบูด้คู่เซมตีเลยดิบูดคู่เซมตีว่า เซ่ได้บอกเอ้ยเพราะว่าทุกครั้งเพคนชื่อมาอย่างเครื่องช่างอย่างคนไม่ค่อยบอกเอื้ยประเดี๋ยหันนะเขาจสช่วยให้เอ้ยกะตกใจมาเลยมาเห็นยังมือถือนี่นี่ช่วยเนาะช่วยข้างใหญ่เลยพี่น้องเลยโอ้โหแล้วก็โบได้คิดเลยว่ามันชิมาพร้อมกันแบบนี้นะเนาะมาโฟว์ปับเลยทั้งสี่ั้งอย่างแบบเดียวเออเนาะนี่กับปุ้ใหญ่เพป็นกับเอาใจใส่ดีเนาะ อยากให้ได้อยากให้มีดีได้พี่รองทางพลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้เนาะถึงแบาป้าตุ๊กห่าใจเป็นหลายๆเนาะเออยนะจนบมโหแว่าจะคิดขอบใจซ้ำใด้ขอบใจทั้งเพิ่นทื้งการอะไรเยอะทุกอย่างพอโอเคบอแม่โดยแม่เค้ยแม่เค้ยเนาะแม่เค้ยพ่อจีพี่รองเลยเค้ยพ่อจีดูตัว่าเป็นทุ่มงหาเนาะถุงเท้าหา มีเฮือนชานดันเป็นอยู่สามซีซีไม่ลูกเนาะอ่าซีไม่ลูกยิงสองใจสองยิงสองใจสองอ่าลมผูลมผาบเนาะพาลูกก็นสู่ชีวิตมาพี่น้องเลยเคยเห็นเคยพ่อผลตั้งแต่เขาผลยังบัวทะเลมีอีกอย่างคือว่าแน่เนาะช่วงไปนอนกระต๊อบเนาะนอนกระต๊อบอยู่ที่บ้าน เก้าพุ่นพี said, well> <no no ่น้องอ่าคืออยู่ในช่วงแรกๆอนที่ว่าทั้งไอเนี่ยมาเนาะไอเนี่ยมาแล้วก็ทั้งบวชจิตมาตอทั้งบวชจิตมาช่วยเอื้อยตอยาจิตมาหอดบวชจิตมากันเอื้อยโบเห็นเอื้อยแล้วโอ้ยทำแบบว่าโบมีน้องนะนะอือเป็นอ่าพญานโลคานำแน่เนาะกับอีกอย่างก็โอ้พี่น้องเลยโบขึ้นเนาะ ตั้งแต่คิดเห็นภาพเพิ่นตั้งแต่แรกๆเพิ่นจนมาฮอดปัจจุบันนี้กะถือว่าเปลี่ยนไปเลลยย่เปีนเนาะเปลี่ยนไปไหนเกิดใหม่เกิดใหม่เลยตอนนี้นะมีมีบนผักบนเช่าก็ถือว่าโอ้เนาะบวหัย่วงบันไดแล้วบันนี้เนาะอมีแต่คเพื่อนเบิร์ดบันไดก็ถือว่า เห็นั่นเห็นนี่ก็เธอว่าเอ,าอ้ามีแต่าหาเงิน,นหาเงินให้มันพอใช่านาะแล้วกว็น,นี่ก็หาเงินพนขาไผ่พนขาไผไปจกักงวดแล้วเอ้ยอยังบ่ยังงวดงวดนึง่งใจแล้วใกล้จ่ายไปเท่าไรแล้วจ่ายไปอันสองอันสี่แสนสี่แสนโดยมจะไปสี่แสนยยังอีกเท่าไรก็เป็น ลานยังหรือเป็ดลานห่าบอ้ะเมนบอ้ะเมนบอ้ะเดี๋ยวอไรเงินบอืมเอ้ยยืมเพิ่นเทไรกิยืมเพิ่นเก่าเ่าล้านเนาะก็ล้านบอเกล้านเพราะว่าหแสนเ้ยใจไปก่อนแล้วที่แรกก็ล้านห้าแสนเนาะทีแรกก็ล้านห้าแสนเมนเมนเมนไปห้าแสนละกัยังเป็ดลานเป็ดลานห้าแสนเป็ดลานหกแสนบ่ป็ลานหกแสนเออ Lê lê lê, lê này nó, à, là là, à, chạy phun thưa là nó, thực người, áo, mít tiêu là nông người nó. rồi, có phải là có việc, có đi luôn. đi số mấy tiền vậy? đi rồi. hiện chắc, thưa nó, công việc là công thế nó. men. đấy nào người nó. ขายเครื่องขายพองพอได้อยู่น้องคนไล่ไลายบ้านทุ่มกันเด้อไลายบ้านโอ้เจ้าเมืองเจ้าแข้งก็มาเหม็นบ่นักทุ่มก็มาไล่หน่อยเม็นมะดูเออได้อยู่โอ้เอาเอาเสียนาะพุงหาภัยจากตัวยาน้ำป้าได้ยาตัวเองก็พอพอหมุนเนาะพอหมุนกันไปเรื่อยๆดูเออโดยโดยเอาคือสิประมาณนี้เลยเด้อ อ Sie ่าดีม uh, ุกด uh, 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 ีใจนําเอื้อยเพิ่นอันนี้ก็คือว่าพี่รองไอ้ทางมืจิตแล้วก็ทางทีมงานก็มาอ่าน้ำกันมาเนี่็ได้อ่ามีอยังเอื้อยอย่างว่าน้ำมันพอกับแม่เพิ่นเองเนาะเออขอบคุณทางพอกับแม่ลายๆขอบคุณขอบคุณเพิ่นเด้อบ่มีอย่างอื่นลูกมีแต่คำอวยพรอวยไซส์ไงพอกับแม่อยู่ดีมีแห้งความเจ็บบ่ให้ได้ความกายให้มีให้มีสุขภาพแข็งแรงต่อไป แต่ว่าพ่อกับแม่เห็นนะ้าที่การงานก็ขอให้แม่หุ้งเฮองเจริญต่อไปเด้อเดินทางไปใส่ก็ให้ตลอดปลอดภัย โดยซอยลูกสไหลานมาชะนี้ก็ให้กลับไปหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าโดยเลยก็ขอบคุณขอบคุณทางน้องพ่อบ่าวแสนเลยก็บผมน้องพ่อมาเลยพันทุกพันลำบากมาจนเอื้อยสบายกัเพราะบ่าวจิตเลยกับบ่าวแสนเลยกับนักทูปเฟอร์หลายๆคนเอื้อยเอื้อย์สื่อเลยขอบุกขอบใจหลายๆเน่องเลยซาธุเอาฉัได้ขอตัวจบคลิปเลยเบ็ดกระเชิดเบ็ดเลยเพี่น้องๆเลย อ้าวโอเคเลยอยู่ดีไม่แห้งเลยเด้อสบายดีสบายดีเนาะอ่าโอเคพี่น้องเลยคือสีประมาณนี้เนะาะทำไปดิเองก็คือสี่อ้าคือสแตทคอตัวจบคลิปเนาะพอพี่น้องเลยการสัมภาษณคลิปนี้เนาะอฮะสแตทคอตัวอ่าลาพี่น้องนอไปก่อนขอให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีมืดสกุลสกคนอยู่ดีไม่แห้งผมจิตเองขอกล่าวคำว่าสบายด,สายดีสบายดีพี่น้อง